จิปาถะสตูดิโอสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพา มาทำงาน <laughs> มาดูการทำงานนะคะ วันนี้ไม่ ลูกค้า คนเดิม คนเก่งนะคะ อันนี้คือลูกค้าคนนี้เขาซื้อคอร์ส ซื้อคอร์สรักษานะคะ ก็คือเหมือนกับประมาณว่า นวด ต่อไปเหมือนคล้ายๆกับว่า voucher หรือว่าเป็นสมาชิก แต่ไม่ใช่สมาชิกเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เป็นคอร์สบำบัด คอร์สรักษานะ ก็คือว่าเหมือนประมาณว่านวด10 ครั้ง 12 ครั้ง นวด 12 ครั้ง ก็คือจ่ายแค่ 10 ครั้ง ก็คือมันจะได้ฟรี 2 ครั้ง อะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็คือไม่กำหนดนะคะ คุณจะมานวดแบบต่อเนื่อง หรือว่ามาอาทิตย์ละครั้ง มาเดือนละครั้ง หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับประมาณว่าให้จบคอร์ส นะคะ อันนี้เราไม่บอกราคาว่าเท่าไหร่ <laughs> ราคาสมน้ำสมเนื้อนะคะ วันนี้ก็ ลูกค้ามีปัญหา คือลูกค้าคนนี้เขาติด เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดที่ ไหล่ นะ วันนี้เราก็จะมาทำ วิธีการคลายไหล่ แล้วก็ ทั้งไหล่ทั้งเส้นนั่นแหละ ติดไปหมด เพราะว่า เขาจะมีปัญหา มันจะประมาณว่ามันปัญหาเรื้อรังนะ เพราะว่าเขามีมานานแล้ว แล้วทีเนี้ยเขาก็เพิ่งเริ่มมานวดมารักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราก็เลยแนะนำให้เขาซื้อคอร์สสักประมาณ 4 ครั้ง อันนี้เขาซื้อ 4 นะ เราก็แถม 1 แถม 1 ให้ ก็คือนวด 4 ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ 5 นี่ก็คือฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราก็จะมาดูนะคะว่า วิธีการนวด ไม่ใช่วิธี ก็วิธีนั่นแหละ วิธีการนวด เพราะว่าแต่ละคนก็บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าลูกค้าเป็นลูกค้าจริงนะคะ ต้องออกตัวไปก่อน เพราะฉะนั้นการถ่ายทำมันก็จะได้แบบประมาณนี้ แล้วก็เราถ่ายเองด้วยไง พอเราถ่ายเองแล้วมันก็เลยจะแบบถ่ายได้ดีที่สุดก็คือแบบประมาณนี้แหละ นะ ก็เดี๋ยวจะให้ดู การทำงานไปว่า เราทำ ไหล่แข็ง เสียงคนพากย์อาจจะไม่ค่อยมีแรง แต่มันก็เป็นสไตล์การพูดของเราอยู่แล้วเนาะ เราเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยดัง นั่นแหละ โอ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวเราต้องเบลอเลขที่บัญชีนะเนี่ย ถ้าเปิดเราใช้อย่างนี้ก็ได้นะ ใช้ของ เราก็จะแบบ นิ่งๆไป นะ เราก็จะทำการนี่แหละ คลึงตรงนี้เหมือนเดิม เพราะว่ามันติดตรงนี้แล้วเราก็แบบนะ พูดถึงว่า เราก็ใช้ อะไรประมาณนี้แหละ คลายไป นวดไป <laughs> เหนื่อย มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะ นวดคนนี่มันไม่ใช่แบบเหมือนเราออกแรงไง บางคนบอกว่ามันเป็นงานที่แบบว่าได้เงินง่าย อะไรประมาณเนี้ย โอ้ย กว่าจะได้ นวดชั่วโมงนึงไม่ใช่แบบว่าไม่เหนื่อยนะ เหนื่อย บางที เห็นไหม กว่าจะได้เงินเขามาแต่ละบาทนี่มันนะ มันต้องเสียเหงื่อมันถึงจะได้มา ถ้าไม่เสียเหงื่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็ว่ากันไป เวลาคลายเนี่ยนะ มันจะมีวิธีอย่างหนึ่งนะ ถ้าอย่างสมมุติว่าเวลาคลาย เพราะบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจนะ เข้าใจว่าแบบ อย่างเหมือนว่า เวลามานวดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเหมือนกับว่าเส้นตึงคอตึง เราก็จะมาเน้นแต่คอไหล่ แล้วก็จะมาเน้นแต่ไหล่นะ แต่วิธีคลายเส้นที่ถูกต้องเนี่ย เราต้องคลายทั้งตัว แต่ว่าเราจะมาเน้นตรงที่ลูกค้ารู้สึกอึดอัด ก็คือถ้าเขามีปัญหาเรื่องไหล่ เราก็จะมาเล่นไหล่ก่อน พอเล่นไหล่เสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย แต่เราก็จะมาคลายแบบคลายไอ้นี่ คลายทั้งตัว อันนี้มันถึงจะได้ผล ไม่งั้นมันไม่ได้ผลนะ นวดเฉพาะที่อะเรารู้ว่านวดเฉพาะที่นะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับว่านวดทั้งตัวอะอะไรคะทำการ อันนี้ใช้ได้เฉพาะลูกค้าผู้หญิงนะคะ <laughs> ลูกค้าถ้าว่าลูกค้าผู้ชายนี่ห้ามเลยนะคะท่านี้ห้ามเลย <laughs> อันนี้ลูกค้าผู้หญิง เนี่ยวิธีคลายเราก็ต้องคลายไปให้หมดนะถ้าคลายไม่หมดนี่แบบ ไม่ได้นะ อันนั้นเราจะเน้นเพราะว่าอย่างเส้นหลังเนี่ยมันก็จะลงมาหมดเลยนะตั้งแต่กระดูกสันหลัง ใส่ลงไปเลยค่ะใช้เข่า อันนี้เราค่อยๆทำนะไม่ใช่แบบไอ้ถ้าใครยังไม่ชำนาญนะแนะนำท่านี้อย่าเพิ่งทำนะคะ <laughs> เพราะว่า ถ้าเรายังแบบว่าไม่ชำนาญยังไม่รู้จุดรู้เส้นของลูกค้านะ แนะนำอย่าเพิ่งทำนะคะเพราะมันการที่แบบบางทีมันอาจจะโดนกระดูกลูกค้าได้นะคะ เราก็แบบ แต่ถ้าเป็นลูกค้าฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่นั่นนะลูกค้าฝรั่งเขาจะไม่ชอบ สไตล์แบบนี้ได้แต่อันนี้เป็นลูกค้าแบบ อันนี้เป็นลูกค้าคนจีนนะเพราะฉะนั้นคนจีนจะชอบนวดหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบนั่นแหละ เราจะใส่ไปเลย ยิ่งหนักยิ่งดีนะคนจีนนะ แต่ถ้าเป็นคนไทย <laughs> คนไทยนี่ยิ่งกว่านี้อีกนะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ให้เราแบบ เพราะฉะนั้นเราดัดเส้นเขาหน่อยนึง นี่ อันนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเส้นขาด้วย เส้นขาเขาจะแบบจะตึงเพราะว่าเขาทำงานแล้วยืนไง ยืนทั้งวันอะ วันละประมาณเกือบ8 ชั่วโมงอะยืนอะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเหมือนกับว่ามีปัญหาไอ้ในเรื่องไอ้นี่ด้วย แล้วก็เขาจะทำงานแบบเหมือนว่าอยู่กับคอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้โทรศัพท์ทั้งวันอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไหล่อะไรเงี้ย อันนี้เริ่มร้องแล้ว <laughs> เริ่มเจ็บแล้ว ชอบหนักเราก็จะทำหนักๆให้นั่นน่ะ คือลูกค้ามาแบบชอบแบบไหนจัดให้แบบนั้นนะคะ ก่อนจบคอร์สลูกค้าเขาขอให้แบบไอ้ ท่านี้ไม่เอาค่ะท่านี้ไม่ อันนี้ก็จะเรียบร้อยเลยนะคะก็อันนี้ก็คือ จะจบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะแล้วก็เอาไว้นะคะเอาไว้คลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าเรามีโอกาสได้แบบว่าถ่ายคลิปอีกแล้วก็ จะนำมาให้ ชม อีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลา ทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงเราก็จะมีแบบคลิปดีๆอย่างนี้มาให้ดูนะคะมาให้ชมนะเป็นการแบบว่า ทำงานเป็นวาไรตี้นะคะเป็นไม่ใช่วาไรตี้เป็นเรียลลิตี้ของเราแต่ละวันนะคะว่า เราทำอะไรยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะคลิปนี้